มใช้มึงดูเจ็บบ่อนใดบาดเจ็บบ่อนใดน่ะ
อ่า
อ้าโธ่
ใครเนี่ยแต่หน้าบ่ตาบ
โดย
ผู้สาวซ้ำ
หน้าตาบ่แห้งอีเนาะ
บ่ได้ผัวก็คัก
โดย
<laughs>
โอ้ยบุ
ย่างเบิดมื้อเบิดคืนเลยบ่
โดย
บุญมีได้อเนาะ
อืมเจ็บแฮงนี่บ่อีหล่ะแบบส่วนอื่นได้ซักหืดซักยาแล้ว
โอ้ย
ซักแล้ว
อ่าไปห้องหมอแล้วบ่
อ๋อ
โดยเข้าสุขศาลาในบ้าน
อืมได้จักมื้อแล้วนี่นะ
สามมื้อ
อืมโดยพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากับพบพ้อกับสาวมุกดาคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะเอามื้อนี้พี่น้องเนาะพบเจอกันอยู่ที่หมู่บ้านน้องปลาพี่น้องเอ้ยก็คือซึ่งมื้อนี้ได้เดินทางเข้ามากับอ่าบ่าวทาเนาะก็ได้ยินข่าวคราวพี่น้องเนาะว่าทางน้องเตี้ยเพิ่นอ่ารถล้มว่าซั่นก็เลยเข้ามาเยี่ยมมายามถามอาการถามข่าวเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าพู้นแหละเรามาล่าสุดก็ตั้งแต่ขึ้นเรือนพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมอาการก่อนเห็นทางน้องติ๊กเพิ่นว่านอนย่างขี้หมาแห้งอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะเหตุการณ์จั่งใดก็ยังบ่ทันรู้ซ้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าคิดว่าเพิ่นยังอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นมาก็ทางสาวมุกดาก็ยังบ่ทันรู้หรือว่ามาแล้วยังสิไปอีกบ่หรือว่าจั่งใดก็ยังบ่รู้เลยพี่น้องเนาะล่าสุดก็ตั้งแต่ไปสัมภาษณ์ตอนที่ว่าอั่นซื้อสายยางเนาะไปซะพี่น้องก่อนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะโดยอ่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาทักทายสบายดีทางน้องติ๊กเพิ่นก่อนอืมผู้สาวซักผ้าซักแพรอ่ะสบายดีอีหล่ะซักเครื่องบ่
<laughs>
อื
แต่แต่ละมือยังบ่หมดอยู่
ม
ตั้งแต่เกี่ยวข้าว
<laughs> โอ้เป็นจั่งใดข้าวน้ำจำปาเราเรียบร้อย
แล้วแล้ว
โอ้ข้าวนาปีนี้ได้หลายบ่ปีนี้
บ่ได้หลาย
ได้เท่าใดปีนี้
ให้เขาหกสิบนั่น
โอ้เบิดทุ่งเลยบ่
อืมทั้งเดินน้ำไหลทั้งเดินน้ำ
อืม อืมข้าวหกสิบ
แต่โหยังบ่ได้ข้าว
โอ้ได้
ข้าวบ่เป็นปีนี้
แสดงว่าคันปีแบบมันมากนี่เท่าใดซั้นเนาะ
เก้าสิบเก้าสิบปลาย
โอ้แสดงว่ารุดหลายเดะซั้นนี่เนาะ
บ่เป็นดีแล้วปีนี้
อืมอืมๆโดย
หิวข้าวแล้วบัด
<laughs>
ปีที่มาสิหิวข้าวเลยแหละ
นะ โอ้จั่งใดทางน้องเตี้ยน้องอันนี้เรา
อืม และอยู่ตาราง
นอนย่างขี้หมา <laughs> อ๋อ
แข่งขี่ม้าอยู่เลย้
โอ ยเนาะเป็นจั่งใดเพิ่นเกิดอุบัติเหตุบ่หรือว่าแนวใดนะหรือแนวใด
ตกคุ้มเลยเพิ่นว่าตกคุ้มแล้วก็ล่มเลยคุ้มบ่แพ้
โอ้เจ็บแรงเนาะบ่
ยังเติบ
โอ้ไปผู้เดียวบ่หรือกับไผน่ะ
ขี่รถคนละคันกับน้องป่า
โอ้ล้มอยู่ไสทางยางพู้นบ่
แม่นทางยาง
อืมอืม
โอ้พงบอกไกลๆไปเบิ่งมัน
จ้า
สอนขวัญเพิ่น
สอนคอนเนาะอืมเอิ้นขอนมาพี่น้องเอ้ย
อืม
จักมื้อแล้วเพิ่นล้ม
สามนี่
โอ้พอดีได้ข่าวพี่น้องก็เลยเข้ามายามเบิ่งว่าซะเดี๋ยวขอตัวเข้าไปหาทางน้องอ่าเตี้ยเพิ่นก่อนเด้อทางน้องติ๊กสบายดีน้องล่ะโดยมาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นจั่งใดเด้อืมพู้บ่อนขังเพิ่นบ่อนนอนเพิ่นบ่อันนี้
อยู่ทางมาแต่นาคำไส้
โอ้ผู้ทางพ่อสบายดีเด้อ
อ่าสบายดีลูก
อาเป็นจั่งใด
โอ้ย อืม
เออพักไปพักมานี่แหละ
เขามาขากักแท้ว่ะ
<laughs> เด้อสิให้เพิ่นอยู่ไส
พูดอยู่ไหนวะลูก
เออป่ะๆซะเดี๋ยวขอตัวเข้าไปเบิ่งเพิ่นเด้อพ่อเด้อ
จ้าจ้าจ้าเออเอา
โอ้ก็ขังคักอยู่เด้นี่เนาะ
อืม อืมอืม
เออยังไสเอ้าคือหลาย
ไผอะ ไผอะผู้นี้
หลายคนแท้นี่โอ้สบายดีเด้อทางแม่เด้อ
อืม สำบายดี
โดยนี่ไสผู้ใด
ไผน่ะ
ไสน้องเตี้ยอีหล่ะ
ผู้นี้ไผกับผู้นี้หึ
โดยไผไสนี่
อืม
เอ้านอนตุ้มผ้าคักแท้เนาะย่างขี้หมาแห้งคือกันบ่น่ะ
น้องปลาก็ย่างมาขี่มาแห้งคือกัน
บ่
อืม
อาจะได้ล่ะลุกได้บ่
ได้
อ่ะลุกลุกมาเบิ่งดูหาเป็นจั่งใดโอ้ยตายระวังเด้อระวัง
อ่าเป็นจังไดล่ะนะอืมได้ยินแต่ทางสาวแก้วเว้าอืม
อืม เอออะหนีบไมค์เอื้อยแหน่
ไปแล้วนะ
ทางภาษา
หนีบได้บ่
รับไม้นะ
อืมใช้มึงดูเจ็บบ่อนใดบาดเจ็บบ่อนใดน่ะ
อื ม อ่า
อ้าโธ่
ใครเนี่ยแต่หน้าบ่ตาบ
โดย
ผู้สาวซ้ำ
หน้าตาพอแห้งอีเนาะ
บ่ได้ผัวกันคัก
โดย
<laughs>
โอ้ยบุญ
ย่างเบิดมื้อเบิดคืนได้บ่
โดย
อืมเจ็บแฮงนี่บ่อีหล่ะแบบส่วนอื่นได้ซักหืดซักยาแล้ว
บุญมีเด้อเนาะ เนาะ
ซักแล้ว
อ่าไปห้องหมอแล้วบ่
อ๋อ
โดยเข้าสุขศาลาในบ้าน
อืมได้จักมื้อแล้วนี่นะ
สามมื้อ
อืม
อื มเป็นจังได๋อะน่ะเป็นจังได๋สอดจุฟางอยู่อะแบบไหนน่ะอยากให้
สองมื้อ
อืม
กินดังท่านกินหน้าบ่จังได๋อะนะ
มันตกขุม
มันตกหลุม
โดย
อ
ไปไสอีหืล่ะ
ม
ว่าสิไปนาไอ้ต้อม
โอ
โนโน้
รถตกขุมเจ้าขี่กับไผเจ้าน่ะ
โดย คือผู้เดียว
อืมคอนแท้บ่ถาปิ่นมาพี่นะบ่ถา
ไปผู้เดียวเนาะคำสองคนนี่แฮงนั่นได้นี่
ปิ่นมาพี่
มันเป็นหาว่าบัน
เออๆมาพี่มาพี่
เออ
อืมตกขุมแล้วครึ่งรถบ่แพ้บ่
โดย โดย
บ่ได้จักเด้อั่นว่าอั่น
อืม
มาทางน้องเตี้ยเพิ่นคิดว่าน้องเตี้ยยังอยู่พุ่นได้น่ะอยู่ซิโนพุ่นได้น่ะ
อืม
มาแล้ว
อื
อ่ะโอ้ยโอ้ยนามาอีกล่ะเออเออเออ
ม โอ้โด
เอา บ่บ่ได้เฮ็ดงานพุ่นบ่หรือแนวใด
มาแล้ววิหัวนอนนำ
เอ้าเป็น
เอาเอาน้องหมวยได้ไสล่ะ
เพิ่นมาก่อน
มาก่อน
เพิ่นออกบ่ออกเลยบ่
โดย
อ่าคือมาก่อนมาเป็นจั่งใด
จักแล้ว
ฮะงานการบ่พอเฮ็ดบ่หรือจั่งใดหรือยากเวียก
บ่งานน่ะพอเฮ็ด
แล้วเป็นแนวใดคือมาซะ
ธรรมดา มีผู้พักนำ
โอ้ทาง
อืมหมุยผู้ฟังนำ
โดย
ทางน้องหมวยเป็นแนวใดคือมาไสล่ะ
จักแล้วบ่ฮู้นำเพิ่น
โอ
หมุย้ผู้พักนำหนึ่งมาแล้วก็
แล้วมาเกี่ยวข้าวบ่
จัก
โอ
อื้ ม
บัดนี้หั้นคือเจ้าก็มาเลยบัดนี้
โดย
บ่มีหมู่อยู่นำก็มาเลย
โดย
อืม
ใช้น้องปลานะปลุกกันมา
ปลุกเบิ่งดูน้องปลาน่ะ
ลุกขึ้นมา ทักทายสำบายดีอยู่ห่ะ
ไปเอ้ย
อ่า
สีลมๆนาๆวัน
อุ่นดี
อุ่นอันน่ะบ่
ใช่
<laughs> ย่าง
ย่างตอนนั้น
ตอนยามลมซี้ก็ถูกต้องเลยเนาะนอน
ใครอยู่ไหน
อืม
ส่ำสิห่มผ้าแล้วอุ่นชุ่ยๆแล้ว
ฮอดบ่มากก็ฮอดอีกกันนะเนาะ
อืม
โดย
เออ
เพิ่นเอาหยังใส่ทางลุ่ม
อืม
ได้อยู่
คือว่าขี้หมาบ่
ขี่ม้าแหงบ่
ได้แยก
ได้ยาก
เบิ่ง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 ก่อนผมพี่น้องเลยอืมใช่ขี้หมานะ
เออ
ไปใหม่วะเออ
ไปไหน
ไหม
ไม่เบิด
เพิ่นละ
น้องเตี้ยชุบเอาเบิดเลย
เออเนาะอันนี้คืออันตามที่เราเคยเฮ็ดเนาะเวลาเรารถล้มแก้ช้ำในบ่หรือแบบใดแบบแบบเราย้านขี้หมา
เออ น่าจะแม่นบ่
ดูให้เลือดเฮาพาย
โอ้ให้เลือดพาย
เลือดพายอย่ามาเลือดก้อนเลือดอย่างเนาะ
อ
โดืย
ม
ของเลือดปากเลือดหลังเพิ่นก็ออกเด้
ป๊า
อ๋
แบบ
โธ่
อ
หนักเลยบ่นี่ฮะ
บ่อีหล่ะ
ยามมันทางในเฮา
ลงท่าได้อะน่ะคือจั่งว่า
หน้าเอิกลงก่อน
น่ะเอิกลงก่อน
น่ะเอาลงก่อนถิ่มอึกโลดได้เนาะ
<laughs> โดย โดย
อื
บ่แม่นโลดอันใส่กองเพื่องเอ้ยเนาะ
ม
อืม
ไปล่มอยู่ไสอะนะ
พุ่นอยู่คง
อื
อืม
ม
แล้วลุกเองได้อยู่บ่
ล้มแล้วก็ลุกมานั่งเจ้าของ
มานั่งอยู่สะท้อง
บุญยังมีแล้ว
โดย
โดยโดย
เลยพอตู้ไปสอนขวัญมาเช้านั่นกับบอลลงปันในปานตูบพุ่น
อืม
ป๊า
มันพง
โธ่
อ๋อ
บุญแต่รถเขาบ่มานะ
ตกแรงปานนั้น
ทางอัน
เนาะ
บ่อีหล่ะ
ทางมันขีบไปเลย
อืม
คนน่ะดอน
อ๋อโดยโดย
มันเอาไปบักไก่พุ่น
ขี่
คนนอนอยู่กลาง
เออ
อื
ขีด
นี่แต่
ม
จนเป็น
เขาเกี่ยวเข่าอยู่ฮะ
ขีด
โดยโดย
โดย
จนเป็นพอดทางดำเบิ่งหั่นแหละ
บ่แบบ ขะมันขะมังบ่บ่เห็นบ่เห็นคุมทางหน้าบ่อีหล่ะหรือแนวใดอะน่ะ
จัก
อืม
ตกคุมบ่เดี๋ยวนี้
ตกคุม
บ่ได้ชนกับเจ้า
อืม
บ่
เออ
มีแต่รถใหญ่เขาบ่มาข่อยว่ะ
อืม ค่อยไปค่อยมาเด้อละเริ่มนี่เด้อทางหนึ่งมาทางบ้านเฮากับมันมีแต่หลุม
เออเออแม่นหั้นแหละ
รถมัน
อ่า
แม่ล่ะ
พ่งเข้ากลางคะแนนว่ารถประชบรถเพิ่นมาหาครับ
อืมจักสิว่าหยัง
เออ
จักชื่อว่าไปจังจักโทษเพิ่นจักโทษ
เนาะพ่อ
เออ
เอง
โดยโดย
อืม
ไปตำรถใหญ่เพิ่นนั่นก็โอ้ย
อ
อืมื
ม
มันก็บ่เป็น
เจ้าขี่กับไผเจ้าน่ะ
โดยโดย
ผู้เดียว
ใครได้คำส
จะไปกับไผซะ
คำสอนกันแฮ่งกระเจ๊กเด้เนาะ
ก็น้องปลาเป็นผู้สำคัญ
โอ้คนละคัน
ผู้ทางหลังได้อันตรายเนาะซ้อนๆกัน
น้องปลา ขี่คันหนึงต่างหาก
อืม
อื
โอ้โหสบายดีเด้อน้องปลาเด้อเนาะ
ม เออ
เนาะ อื
แล่นมานำมาพอเฒ่าก็มาก็เออเปิ้เชิญแล้วบ่เป็นแนวสิเว้าบาดนี้
ม
ไผ
โอ้
เอา
น้องปานบ่
เออ มานำเอานำบ่าวไปเอาผู้เฒ่า
อืมบ่ได้โทรหาบ่
บ่แล
บ่เป็นฮอดโทนะลูก
โอ
อืม
มีแต่ว่า
้
อันนี้
ขมังบ่
คนเอาเอาผู้นั้นอยู่หันแล้วเขาเกี่ยวข้าวอยู่ผู้นั้นก็และเขาสั่งมาเอา
อืม
พ่อแม่อยู่พี่
อืม
เขาไปสั่งเขาในแล้วบอกอีปาอีปาก็รวม
ไทย
เขาเป็นผู้เบิ่ง
โอ้ยเนาะ
อื
ท่าทั้งนั้นแหละ
ม
เขาเช็ดเลือดเช็ดยางเขาอะนะ
คอยไปคอยมาเด้อบัดนี้
เออ
มีแต่พังเบิ่งอย่างขี่มานั้นแล้วก็ไปกดคืนเนาะ
เออ
คักแท้ก็ไปกดโรงหมอเพิ่มอีก
อืม
ยันมา เลือดเฮาสำหนกจำในหยังไง
อืม
พุ่งไปไกลซ้ำมาอันตรายเด้
เออ เขาจะบ่ถึกลักมาหลายเห็นแล้วลูก
อืม
อืม
อือ
อ๋อ
ถ้าตามหลักพอแฮงเนาะจักสิบ่
อืมพอเห็น
เด้ออีหล่าเด้อมันนี่เด้อ
แสดงว่าขี่รถไวเติบได้เนาะ
จื้อไว้เด้อมันนี่เด้อ หนึ่งมาเฮายังบ่ฮู้หนึ่งมานี่ น้องมวยนี่ น้องเตี้ยนี่อายุเท่าไหร่ล่ะ
สิบสี่
ห้าสิบสี่หนึ่งหนึ่งมานี่ก็ตามกฎระเบียบเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้วลูก
สิบสี่นี่อืม
กำลังอันนั้นนะ กำลังเป็น
ยังบ่จักฮอดรถแรงเลยรถนี่ก็
อืม
ขี่รถไปนำก้นเขาไปแซงทางเบื้องขวาทางเขาไป
ป๊า
ห้า
เขา
โต
ไพ่แสง
อ้อยมากับพอดีเขารีดรถแล้วล่ะ
อืม
ไพ่แสง
เออ
นี่มื้อน่ะเขาก็เว้าอยู่นี่
เออคิดว่าเฮา
อันตรายเด้ออีล่ะ
อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ
บ่แม่นที่ว่าเฮาขับรถเป็นแล้วแม่นอยู่มันเป็นบัด
อืม หาบ่จักระเบียบ
ก่อนมันเป็นอันนั้นนี่มาบ่ได้เนาะ
ๆมันยากเนาะ
เออมันยากเฮาขับรถ ทางหนึ่งไปแซงทางหนึ่งนี่มันผิดเด้หนึ่ง
อืม
อืม
มาอายุเฮาก็
บ่ถึง
ยังบ่ฮอดสิบแปดปีเพิ่
แม่น
กำลังวัยรุ่นใจร้อนเนาะ
นจะให้ขี่รถ ออกทางถนนนะปกติ
บ่มันแคบแล้วทางเพิ่นก็เฮาก็บ่พาแซงเบื้องขวาแล้วถ้าเพิ่นว่างมาก็แม่น
เอ้ย
บ่มีความผิดหยัง
ผิดได
แม่นแม่นแม่น
ให้เพิ่นบ่กว้างก็
บางทีเขาแหะไปอะเนาะพ่อ
แม่นแหละ
ลงคลองพอดี
เออแม่น
อืม
ก
มันไปสิแล้ว
ให้มันกว้างก่อนเฮาก็จังแซง
วน
คอยไปคอยมาอีล่ะ
เบื้องเคยนั่นแหละ
รถ
อืม
ไปข้างจะคล้องเบื้องนั้นรถ
อืม
ของคนขาไปไปทางนั้นเด้
ได้จักมื้อเลยล่ะ
สามอันนี้
โอ
อืม
สามมื้อนี้
้บ่ได้เจ็บบ่ในตนโตนี่
แค่เป็นอะเออ
อื
อืม
เจ็บหน้า
ม
มันแน่นนะเนาะ
โดย
เอ
หน้าเอิกลงก่อนเลยเนาะ
อ
โน้ยโน้ย
มันก็แทะกับ
อันตรายเด้เอ่อเอหน้าหน้าเอิกนี่
ที่ดินมาแล้ว
อืม
เนาะ
อืมอืม
ดินบัดดินอันนี้ซ้ำ
บานนี้ละแขนชอกเบื้องนี่มันสิตกแค่นี้ข่อยเขามันตกแค่นี้ต้องมันออกแต่กระโบกเนาะ
อืม โอ้โห
โอ
เบื้อง้บาทนี่นี่
ป๊
เออ
นี่เห็นแล้วบ่ตก
มันสวย
ามรถทำไมพี่น้องเลยมุนอุ้ย
เออ
แม่นบ่นี่
ปุ้ย
คันนี้บ่
อืมคันนั่นแหละลูก
โดย
อ๋อ
ไปแต่ละสิ
ป้าแต่กี้นั่น
ผู้พี่น้องเอ้ย
ตารถตายังก็ดีอยู่บ่น่ะฮะ
มุนอุ้ยปุ้ย
ก็ดีเลยลูก
โอ้
บัดนี้มุนเบิด
อ
อืม
อื
ป้า
ม
ม
ตก
อันนี้หาเสียแต่ทางหน้าซื่อละวานี่
เออจักยังอยู่
ติดได้
ยังใช้ได้อยู่บ่รถนี่
ติดก็ได้
ได้
โอ้ย <laughs> ตาหอยตัวโซดอยู่รุม
ถึกเนาะ
<laughs> สาวบัว
พอทาเราคิดว่าน้องเตี้ยยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่พุ่นไหน
ของ นั่นเลยนี่ นั่นเลย
แม่น
บ่ได้ฮู้เนาะ
ถ้าได้ยินสาวแก้วเว้าเนาะโอ้
ได้ยินแต่แก้วว่าเมื่อวานนี่
มาจนทันเกี่ยวเข่า
มันยังอันนี้น้ำน้ำอาบเพิ่นบ่นี่
อืม
แม่นแหละ
น้ำอาบนี่เลย
อืมน้ำใส่ยังน่ะใบหน้า
ใบหนาดใบเป้า
ใบหน้า
โอ
ใบเป้า
้
แม่น่ะใบเปาะ
ใบเป้านี่แก้ยังใบเป้า
เอา
ใช้เลือดน้ำบันเนี่ย
ใส่เลือดเฮาจอด
อืมระวังเด้อนี่เด้อนี่กระเนาะแดงแท้นี่
มันจอด
ง่ายหน้าผากก็ไถไปเลยเติบได้ค่ะเล็กแทงกบพี่น้อง
เออเด้อลูกเด้อ
บนมันบาดมันแผลอะไร
อือ
อืม อย่างไผ่
อื มเนาะ
มึงดูฮะสมุนไพร
เห็นได้บ่ขี่มาสมุก
ม้วนหมดละ ไปเบิดเลย
ใหม่เบิดแล้ว
ไม่แล้ว
เสียงดับไปเลย
ขี่ม้ากับขี่หยังเพิ่นใส่พอ ใส่ทางนม
ขี่ม้าแล้วเหรอ
อืม
มีแต่ขี่ม้าบ่
อืม
อืมเป็นจั่งใดหอมหวนๆ
ใครแน่บ่
เออ
อืม เนาะ
อ้าวมีมีแต่ข้างนี่บ่อีหล่าหวาน
คัน
แต่ค้าง
อืม
อืม
ใช้มึงดูหาปืนให้
บ่เข้า
โอ้ยบ่แห้งบ่ได้มัน
เอื้อยมึงดูหา
คัน
เย็น
บ่แห้งแล้วมันขาชงขา
อืม
อื
ยาว
ส่งกันขาด
โอ้เนาะ
มส่งจนขาด
ขาด
ทางกับทางยางเนาะ
พอดี
เออ
พอดีได้ส่งแต่งเลยบ่
แต่ง
อืมแต่งไว้นี่ก็เมาเด้อ
แต่แบบบ่ตั้งใจว่ะ
<laughs> ถ้าจำได้ส่งแต่ง <laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
อืมได้หยังกินนะ ฮะ
ได้ ปังปลา
ของปลา
เด้อ
ของปลาบ่มีหัวนะ
อืม
ปังปลาเรียกปังปลา
ของฟ้าไอ้มอมบนหวาน
เออ ออกแต่งานน่ะบ่
เนาะ
ออกแล้ว
อืมบ่ได้ไปอีกบ่บัด
หาบ้างไหม
หาบ่อนใหม่
อืม
เช่าพู้นแหล้วเนาะ
เด้อ
เจ้า
ได้เงินเท่าใดอะน่ะ
ก็ได้ชำเดือนมานะ
เท่าไหร่น่ะฮะ
โอ้ย
พอแบ่งกันอยู่บ่
อืม
หมดเลย
แบบพี่นางก็
เออ ได้เงินได้ไปเลาะบ่อันพารถดม
บ่แหละ
ไปบ้านไปกัน
อืม
อืม
เอ้อเนาะ
อืม
อืมเฒ่าพายยามมื้อคืนก็นอนนี่ได้บ่ยามมื้อคืนก็
เด้อ
โอ
น้องปลาก็นอนนี่บ่น้องปลา
้
อ๋อว่าไปบ่ทำน้องปลา
นอนลุมคือกันหมดเนาะ
อืม
เอาเกิน
คิดว่าน้องปลาก็ย่างขี่มานะมา
นอนเฝ้าน้องเตี้ย
เนาะ บุญยังมีอยู่เด้นี่ คือพอเว้านี่แฮงอันนั้นเลย
ถ้า ถ้าว่าช้อนกันเนาะครูขี่ช้อนข้างหลังนี่อันตรายเด้
เป็นบทเรียนได้ด่าเอ้ยนี่หรือว่าอันนั้นได้นี่
ยัก ยักชัดได้แล้วคำผู้ชอนกันเนอะชอนกัน
เออขนาดผู้ขับก็
น
คำ
ยังช้ำนี่
ะ
คำซ่อนนี่ผู้ซ่อนอันตรายเด้เนาะพ่อ
ถ้าผู้
อืม
อ่า
อยู่
ผู้ซ่อนนี่มันสิพุ่งไปไกลกว่าผู้นั้นนะ
ก็ยังว่าเชียงอะไรพุ่นแหละผู้ชอนนะ
นี่ นี่
อืม
มันรุ่นนี่แหละลูก
เสียงรุ่นนั้นเติบแล้วเนาะพ่อ
ก็แสดงว่าขี่รถไวเติบไอ้เนาะ
เออ
อ่า
ประมาณเท่าไหร่ล่ะขี่นี่
บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง
ขนาดผู้ขับช้ำนี่ถ้าผู้ช้อนนี่จักสิช้ำหลายถ้าคนไปสองคนนี่
อืม ฮอดบ่ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ
บ่ฮ้อน
ประมาณหกสิบอีนะ
หกสิบ
ประมาณห้า
เลือดจนแตกปากแตกดัง
หกสิบ เจ็ดสิบพุ่นน่ะเบิ่งเนาะนี่
บ่ฮ้อน
พุ่นแหละ
อือ
อืมเบิ่งดูหาพื้นมือให้ล่ะ
กันมองสี่สิบห้าสิบ พอดีแล้ว
เพราะว่าเฮาขี่ไว้มันต้นขุนมันนั่นเด้เฮาเอาบ่แพ้บัดนี้
เบิ่งดูพื้นมือ ป๊าเธอ ถือว่าหนักเติบได้เนาะ
ข้างนี้บ่เจ็บมือ
อืม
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 แขนชอกเป้นี่นะ
นี่แขนชอบ
เออๆ
อืมเด้
ทางใน
อืม
แสดงว่าคุมเลิกเติบไอ้เนาะ
ใช้บ่หาอีกละ มึงหาละ
ปึ้งมาได้เนาะ
อืม
อืม
บ่ได้ปึ้งเด้สามุกจักเสียงหยังยานะ
บ่ได้ใช้เสื้อแขนยาวบ่
อืม
เออถ้าว่าเสื้อแขนยาวยังว่าแขนยาวเขา
ดีแต่หน้าบ่
ตลอดไป
เมื่อทำอิฐ
ไทยไปเนาะ
เออ
หัน ประตูก็ พาหมาไปเขาตำหมาเองตายก็โดน
เอ้า
หมาตึกใหญ่ในเฮือน
อืม
อืม
เรียมามาทางหมาตื่นเช้ามาก็ลูกไปต่อบ่ได้มาเตี้ยลงอีก
เอ้า
โอ้ยน้องพอ
เอา
เนาะ
อืม
น้อยน้อย
สะ
รถอันนั้นก็รถจักรอันตัวตำหมาพอ
อืม
อืม
เขาแล่นมาเขาดึงกลางทางมาแล้วหมอรถจักรเขาก็เชี่ยไปเกือบก็ลงบนชุงๆอ่ะ
โอ
อ้ืม
เออเออ
ยเนาะ โอ้ยเนาะ
ยังมาวิเคราะห์อีกอยู่ตัววันนี่
โอ้
มากับพอดีลูกมานำเขามานำเอา พากันอุ้มมา
อืม
อื มตกใจเนาะพ่อเนาะ
โย่
เฮ็ดหยังตัวบ่ถูกบ่แน่เนาะบ่ที
อืม
มือที่สองยังมาวิทย์ลูกอีกอยู่อ่ะ
โอ้โน
<laughs>
อืม
ไปแต่นอนมึง
ก็นั่ง
ดีนอนเลย
นอนนำกันหมดทุกคนเลยเนาะ
ไผก็นอนนำ ตารางเบิดเลยได้เนาะ
อืม
อืม
ประตูนอนอยู่ห่างขี้แบ้พุทธ
<laughs>
บ้านมัน
เข้ากันเนาะ
เต็มมัน
เออ
นอนอยู่ตากขี้แบ้อยู่
อืม
อืม ยามมื้อคืนหนาวแรงบ่ยามมื้อคืนนี่
บ่ได้หนาว
มื้ออื่นเนาะ
อืม
บ่ได้หนาวบ่ได้
มื้ออื่นแหละ เฮ็ดอัน กระแหลงผูกแขน
เออ
โอ้ผูกแขน
ยังได้สามคืน
เสียขวัญเนาะ
อืม
เออ
อันนั้นเนี่ย
เสียคน โนยโนย
คอยว่ายังดีก็บ่มีบ่อนหักบ่อนเพรถหัก
อืม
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 รถถึงใครได้เนาะพ่อ
อ่า
เออแม่นแหละ
คนนี่เด้เนาะ คนรถน้ำมันเปลี่ยนใหม่ได้
อืม
คนนี่มันฮักนี่มันเปลี่ยนใหม่บ่ได้
คนคันตาบก็ตาบอยู่หั่นแหละ
อืม
อืม ดี
หน้าตามนี่พอแห้งผัวก็ยังบ่ได้
อ้าวว่าอยู่ดีแต่ว่าล้มลงแล้วหน้าอันหน้าบ่ไถใส่
ดีแต่หน้าบ่ล้ม
นี่
กับอันดินน่ะเนาะอ๋อขนาดไถไปพอแรง
เออ
เพราะว่าอ้ายเพิ่นเด้
อืม
สิ
อืม
แต่ว่าลูกเอ้ยต่อ
ส่งมัน
เสียทรง
ไปแล้วกินเหล้าแล้วเอาผู้สาวไปแล้วคันพาลูกเขาลงแล้วนะหน้าตาบหน้าฮักแล้วเขาให้เอาคือเก่าได้ตัวว่า
อืม
แม่เนาะ
เออ
เขาฮักย้อนเฮาต่อ
แม่น่ะแล้ว
<laughs>
ว่าจริงได้ต่อจริงบ่อยากทีบมา
เออ
แม่นะ
เจ็บย้อนเฮาแล้วเขาบริยานึงแล้วต่อพ่อแม่เขา
อืม
เลย
ที่ชอบเพิ่นชื่อว่ารถเนาะพ่อ
เออรถจนชื่อมันมัน
รถตีนเนาะบิดินนี่เนาะคันเฮาย่างไปเตะต่อยังเอ้อ
เออ
คือบ่เห็นสิ
ยังล่มว่ะ
เออเฮาบ่ได้วิดดินเนาะย่างไป
เพิ่นเขาบ่ใช่ชื่อแนวอื่นแหละ
อันนี้ จักมันสิไปสิใส่แล้วรถไป
ชื่อรถ อืม
เฮาควบคุมบ่ได้ก็
แม่นแล้ว เอาหนึ่งมันละแม่นแล้วแหละ
แม่น
อืม
เฮาต้องมีสติขึ้นเพิ่มเติมหน่อยดะเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าถือว่าเป็นบทเรียนบัดนี้เด้อ
เป็นบทเรียนเพิ่มขึ้น
เวลาขี่รถขี่
เลย
ให้มีประสบการณ์มานี่
ลางมี สมาธิสติขึ้น
หรือว่ามันบวชได้นี่เพิ่นฮ้องว่าบวชครั้งแรกบ่
เออ บวชแล้วเป็นแล้ว
แนวอื่นมันก็หลายเทื่อแต่ลดลงมาครั้งแรก
อ่าแล้วจังหวะมันบวชแล้วตอนนี้
เออ <laughs> เลย
อ้าวบัดนี้ก็ ค่อยไปค่อยมาบัดนี้
อืม
กับหนึ่งมาทางโค้งเด้อ ก็ขี่ไว้กายโค้งก็มีหลายคนเด้
กับอย่าไปแซงทางโค้ง
กับหนึ่งมาขี่รถนี่ห้ามแซงทางโค้งเด็ดขาด
กับอันนี้
อืม
ขี่รถบ่มีแว่นนี่โอ้ยยากอันตราย
มาทาสิบอกอืม ขี่รถบ่มี
มวย
แนม
แว่น
ซ้ายมวยขวาบ่
หลังแนมเลยเลย
อืมเฮาบ่เฮาบ่เห็นทางหลังเด้
อ่า
เพราะว่าหยังเวลารถใหญ่กายเรามามาทางหลังเราก็บ่รู้เด้บางเทื่อ
บ่มองมาทางหน้า
ตกใจแล้วมัน
สังเกตบ่เวลารถใหญ่มารถเราบ่มีแว่นมันมาบาดเดียวเลยนะ
อืม
พู้นแหล้วเราจนสิเซลงคลองพู้นแหล้วตื่น
อืม
อืม
เนาะคันเรามีแว่นยังว่าเราเบิ่งแล้วเรา
กับ อืม
อ่า
มีสติเด้มัน
อืม
บางทีสิเข้าฮอดตีนรถพู้นแหล้วเนาะ
กำลังมา โอ้โต
อืม
เอ้า
ขี่รถก็ยังบ่จักดอก
มันหลุดออกเลย
บ่เห็นบ่รถเวียดรถหยังเนาะ
อืม
อืม
บางทีเราต้องลงคลองพู้
เบียดเอาข้างแน่ได้น่ะ
แม่นแหละ
มันพอแซงมามันก็ใส่เลย
ซาเอื้อยกับอ้ายเจ้านี่ไปถ่ายคลิปนี่
ลงคลองหลายเทื่อเลยเดะ
หลายเทื่อได้ได้ลงคลองนี่ญ้อนรถพ่วงมา
อืม
คือ
ไปซี้ได้นี่
คือเจ้าบ่ดีมันก็สิใส่เจ้าดีนะ
อืม
ทางดีทางโค้งมันไป
เจ้าก็ลงคลองไปแล้ว อืม
เจ้าบัดอยู่ในวงโค้งมันให้เฮ็ด
อืม
อืม
เออ
แสงแสงบอลโค้งหั่นรถใหญ่เขามันตีออกนอกพุ่น
อืม
แม่นหั้นแหล้ว
คันบ่ตีเข้าในมันก็รถเขาก็ตกโค้งแล้วเจ้า
อืม
อืม
ไปแซงอยู่หั่นแฮง ไปจักเทพแฮงลงแล้วแหล้ว
เด้อ มาถ้าสิบอกแล้วก็ขี่รถจักรห้ามแซงทางโค้งเด็ดขาดถึงรถบ่มีก็บ่ฟ้าวแซงทางโค้งเขาให้แซงทาง
อืม อืม
ซาทางตรง
ทางตรง
บางทีเจ้าแซงทางโค้งปึ๊บนี่บางทีทางนั้นมันก็สวนมาพอดีเนาะพ่อ
แม่น
พอดีใส่กันเลย
ขายแต่โค้งรถใหญ่เขามันบ่วิดได้เขาตีโค้ง
ส่วนหลายไปซั่นแหละส่วนหลายนะ มันโค้งมันต่างคนต่างบ่เห็นเด้มันโค้ง
อ่า
อืม
เด้
มันเข้าโค้งรถใหญ่มันต้องเข้ากลาง
แม่นเขาให้แซงรถน่ะแซง
เด้อ
เออ
รถอยู่ทางตรงทางตรงเราก็เบิ่งก่อนว่าบ่มีรถใต้ตาดอกตาเดียวคักแน่เบิ่งทางหลัง ถ้ามีแว่นเรายังเบิ่งทางแว่นมี แว่นนี่เนาะ
นั่นแหละ
อืม
ก็เบิ่งนำแว่นเอา
อ่าจั่งใดก็เซาไวๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อ่า
อืม
ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็มีสติขึ้น
สู้ๆ อืมน้องปลาคือกันเด้อ
อ่า
แม่นสิว่าขี่รถไม่ได้ซิ่ง ผู้ว่าฮ้องใส่
ยังไวบ่
ยังเหยียบเป็นเหยียบบ่ได้เด้อจังเนาะ
ท่าแน่ท่าแน่ยังซิ่งบ่บ่ได้เลยเนาะ
อืม
เลย
อืม ผ่ากลมหัวบ่นี่ นอนผ่ากลมหัว
อืม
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 อืมเนาะ
เลยไปซะ เดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นนอนย่างต่อซะพี่น้องเนาะ
อืม
พัก
รบกวนเพิ่นย้าน
เนาะ
ผ่อนบ่
เดี๋ยว
อืมเนาะ
สินานเช้าเนาะ
อืมนอนพักผ่อน
เลย อะ
คักๆนะเอ้ย
เลยอะอีหล่าสบายดี
อืม
สบายด
สำบายดี
สบายดี
ี
เอ้าเจ้าพาข่อยอยาก
อืม ไปซะอีหล่าเดี๋ยวนอนพักผ่อนเด้ออะทางแม่สบายดีเด้อทางพ่อเด้อเด้อ
จ้าสวัสดี
โอ้ทางน้องปลาเพิ่นหานอนบ่วาบอยู่บ่ได้นอนบ่เฮ้ยคืนนี้ <laughs> เอ
เอาเอาลูกเนาะ
อ อ่ะซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะเข้ามาเยี่ยมยามถามอาการทางน้องไอ้น้องเตี้ยเพิ่นเนาะข่าวนี่แหละรถล้มพี่น้องเอ้ยถือว่าโอ้อาการนี่ก็ อันนี้พี่น้องเนาะคือเห็นเลยหนักอยู่นอนอย่างขี้มาสามคืนแล้วว่าซั่น เอ้าจังไดก็คลิปนี้ขอขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสำบายดีบ๊ายบาย